ลูกค้า B2B กับลูกค้า B2C ต่างกันอย่างไรคะ
B2B ก็คือ business to business B2C ก็คือ business to customer ลูกค้า B2B จะเป็นลูกค้าที่จะซื้อของของเราไปทำธุรกิจต่อ ลูกค้า B2C หลักๆ ก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคคนสุดท้าย ก็คือเอาของเราไปใช้เลยเอาไปกินเลยทีนี้เนี่ยลูกค้า 2 เพศเนี่ยจะต่างกันยังไงนะ ลูกค้า B2B เขาเน้นเรื่องของประโยชน์ของธุรกิจเป็นหลัก ความน่าเชื่อถือ คุ้มค่า การวัดผลลูกค้าเนี่ยก็จะอยู่ยาวอย่างเช่น เราเป็นโรงงานทำผลไม้อบแห้งผักอบกรอบ การทำการตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ direct ลูกค้าที่จะรับจากเราไปก็ไปขายต่อ ไปขายต่อก็ดูว่าโอกาสในการขายเป็นยังไง เขาจะได้กำไรเท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องของเหตุผล ทีเนี้ยลูกค้า B2C เนี่ยจะเน้นอารมณ์เป็นหลัก ชอบเรื่องของโปรโมชั่น มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ระยะสั้น การสื่อสารเรื่องของการตลาดหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของแคมเปญ การทำ digital marketing เหมือนผักอบกรอบก็เหมือนกัน แต่เราคงไม่ได้บอกว่ากินแล้วมันจะกำไรเท่าไหร่ แล้วก็บอกว่ากินแล้วมันอร่อยยังไง สุขภาพดียังไง นี่ก็เป็นการสื่อสารถึงลูกค้า B2C เพราะฉะนั้นเนี่ยสองกลุ่มมีลักษณะของความต้องการที่มันต่างกัน กลยุทธ์ในการสื่อสารต้องแยกดีๆนะครับไม่เหมือนกัน